วัดบันไดหินนะครับ ลพบุรี ขบวนรถสินค้านะครับ วิ่งผ่านวัดบันไดหิน แล้วก็มองเห็นระฆังโบราณในนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ระฆังหินโบราณวัดบันไดหินลพบุรีนะครับ เห็นพี่เขาบอกว่าให้เอาถูนะครับ แล้วมันจะมีเสียง ก็ลองถูให้ดู หินก้อนนี้ก็หลายโลนะครับ เดี๋ยวลองเคาะสักนิดหนึ่ง เสียงเอาหินเคาะก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ก็ ค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันนะครับ เปลี่ยนไซส์นะครับ มันก็เหมือนเสียงเอาหิน แต่ก็มีความกังวานนะครับ หรือถูก็ไม่รู้นะครับ แต่เคยเห็นว่าเป็นท่อนไม้กระทุ้งนะครับ แต่ก็หนักมาก โอเคนะครับ นี่นะครับ ระฆังหินโบราณ วัดบันไดหินนะครับ